เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผมในเกม Marlow Briggs and the Mask of Death นะครับ ใน part ที่สองแล้ว เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราเอา mana ก่อน mana เรายังไม่เต็ม <laughs> อันนี้กด E นะครับ โอเค อันนี้คืออะไร เหลืองอล่ามไปทั้งป่าเลย <laughs> อือหือ มีเลือดด้วย เฮ้ย มี มีแมลงด้วยวะ เฮ้ย น่าจะเป็นพลังใหม่ของเรามั้ง น่าจะใช่นะพลังใหม่ของเรา โอ้โห เลือดเขียวด้วย เรียกว่าโงกุล <laughs> โอเค แล้วเราก็มาอยู่ มีดแห่งวิญญาณนะครับ กด O โอเค โอ้โห ปุ่มมันช่างห่างไกลเหลือเกิน ฟาด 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 อ่า ดูดมานาก่อน ซ่อนตัวซะ เทพที่เคยโกรธแค้นเรา บุรุนทิคู เทพเจ้าองค์ที่เก้า ระดับชิบาร่า เขาจะฝังเราไว้ใต้สนามบอลที่ใกล้ที่สุด ถ้าเขาเจอเรา ผ่อนคลายเถอะนะ พ่อหนุ่ม อือหือ เขาจะฝังเราผ่อนคลายอีกเหรอ เอา เอา ฟาด เดี๋ยว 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 กด เอา ยังไม่ได้เก็บมานานเลย แล้วเรามา ที่ไหนเนี่ย โอ้อะไรวะ เดี๋ยวว่าเป็น ที่ที่เรามาเมื่อกี้นั่นเหรอ ทำไมมันใหญ่อย่างเลยวะ แล้วก็มีหอ มีพี่บิ๊ก แล้วก็มีคนตกลงมา ไม่ต้องสืบเลยว่าฝีมือใคร แล้วก็ อื้อหือ แทงสยามเลยครับพี่น้อง เลือดกระจาย โอเค ทำได้ดีมาก เอ็กซ์ ยู อาร์ ที่เก้า เอ็กซ์ ยู อาร์ ที่เก้า นี่คือชื่อของเจ้าในฐานะนักรบศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดใหม่ หรือว่าชูชู มันสั้นดี อย่าเรียกฉันว่าชูชู ได้เลยชูชู โอเค ขึ้นยังไงเนี่ย จะรู้สึกถึง ฆาตกร ใช่ เขาแค่บินผ่าน ไม่ใช่ แค่นั้น ฉันไม่แน่ใจ แต่ใกล้เข้ามาแล้ว ไปเร็ว เราต้องไปให้เร็วเหมือนดัง เสือดาว <laughs> เสือดาวกันเหรอ โอเค ขึ้นไป นี่ฟาด กลิ้งมา อันนี้มีไฟด้วย รอก่อนนะ โอเค ฟืบฟืบอันนี้มี โอเค ฟืบ นี่กด E โอเค เอา โอ้ยลืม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 ไม่ได้ลืมไม่ได้ อ้าวมาดิครับ มา เจอไอ้พวกหนุ่มมีดหมออีกแล้ว หืมหืม ฟาดฟาด ฟาดฟาด นี่แน่ ตายไปยัง ตายหมดแล้วนะ เลือดมัน เลือดเดี๋ยวเลือดเต็มอยู่ไม่ต้องเอาก็ได้หรอก <laughs> เอา อันนี้โน้ตเหรอ เราดูกันนะครับ
Marlowe, I love you, but listen.
มาโล ฉันรักคุณแต่ฟังฉันนะ
Please stop following me.
หยุดตามฉันได้ แล้ว
Long says I just have to decode some old codices for him and he'll let me go.
ฉันแค่ต้องถอดรหัสโค เด็กเก่าๆให้เขา แล้วเขาจะปล่อยฉันไป
It looks like he's obsessed with the legends of the native pantheon.
ดูเหมือนว่า เขาหมกมุ่นอยู่กับตำนานของเพนทิออนพื้น เมือง
All the writing is deeply encoded.
การเขียนทั้งหมดนั้นมันลึกลับมาก
The indigenous people were trying hard to hide it.
คนพื้นเมือง พยายามอย่างหนักที่จะซ่อนมัน
He's been using huge harvesters to mine something from under the ruins called
เขาใช้รถเกี่ยวข้าว ขนาดใหญ่เพื่อขุดบางสิ่ง จากใต้ซากปรักหักพังที่เรียกว่า
Tiashchaki.
ที่ออกชิ
It's weird, but some of the runes mention the same substance.
มันแปลก แต่อักษรรูเหล่านั้นบางตัวพูดถึงเรื่องเดียวกัน
Please stay safe.
ได้โปรดอยู่เฉยๆมันจะปลอดภัย อืมไม่ได้ เราต้องตามหาเธอนะ <laughs> ครับโอเค อันนี้ โอเค ถ้ามันอะไรเนี่ย เอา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 
The sacred warrior cannot fail due to a simple misstep.
ขี้อะไรเนี่ย <laughs> หืม อ๋อ มัน โอ้โห ควายแท้ๆ ไม่มีวัวผสม โอเค อันนี้รอก่อน แน่ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก ฟาบ อันนี้เชือก โอเค เอา E โอเค กด E E ฟาบ ไป ระวัง เอา ขึ้นดิ โอเค ฉันคิดว่าฉันโดดไม่ได้นะ โดดไม่ต้องคิด โอเค
Wary of these creatures. What they
ระวังสิ่งชีวิตพวกนั้น มันมีจำนวนเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ อืม เท่าไหร่เหรอ เท่าไหร่ไม่สน มาเยอะไม่กลัว กลัวคนเก่ง หืมหืม หืม มา ไม่ไหม นี่เนี่ยเอาเอายังยังไม่หมดเหรอ หืมหืมมีอีกไหมมีอีกไหม ไม่แล้วเหรอ หืม หืม กดอกฟาด เดี๋ยวเอาเลือดหน่อยครับ เดี๋ยวตาย นี้ โอเค โอเค อันนี้ อ้าว มีโน้ตอีกแล้ว โอเค
Marlowe.
มาโล
Long is bringing me to different temples to decode runes for him.
เขากำลังพาฉันไปที่วิหารเพื่อถอดรหัสรูน
Looks like he's been prepping these sites for years.
ดูเหมือนว่าเขาเตรียมไซต์เหล่านี้มา หลายปีแล้ว
I don't know how long he's been gathering T'Yok chalk.
ฉันไม่รู้ว่าเขารวบรวมที ออกชอกอีก
Maybe Long used its power to do
มานานเท่าไหร่ อาจใช้พลังใน การทำนานมาก
whatever he did with that mountain back there.
สิ่งที่เขาทำกับ ภูเขาลูกนั้นกลับไปที่นั่น
The guards talk about you like you're the angel of death or something.
พยายามพูดถึง คุณเหมือนคุณเป็น
They said they've dealt with trespassers before, but you're
นางฟ้าแห่งความตายหรือ อะไรสักอย่าง พวกเขาบอกว่าเคยจัดการกับผู้บุกรุกมาก่อน
different.
แต่ คุณ
Looks like you're not giving up on me.
มันแปลกมาก ดูเหมือนว่า คุณจะไม่ยอมแพ้
I'm glad my kidnapping hasn't made you any less romantic.
ฉันดีใจที่การลักพาตัวของฉันไม่ได้ทำให้คุณโรแมนติกน้อยลง ระวังตัวด้วยที่รัก <laughs> ที่รักเหรอ ที่รักงั้นเหรอ อืม โอเค แล้วหน้าไอ้โล้นอยู่นี่ เดี๋ยวเจอกันนะไอ้โล้น ฟาด โอเค โอเค ฟาด แล้วก็มี อันนี้ก็ฟาด เก็บไป อุ้ย อุโต ตายอีกแล้ว <laughs> ตายอะไรง่ายๆอย่างนี้วะ เรายังไม่พลาด เรายังไม่พลาด อืม อ้าว อีกรอบนึง ฟาบ ไม่ได้กินครับ โอเค อ๋อลงมาก็เปิด เปิดฉากเลยครับ เปิดฉากเลยครับ หืม หืม อ๋ออ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ อัปเกรดเหรอ โอเค เราอัพ เฮ้ย อัพ อันนี้ไปก่อน ฟาบ มีอีกเหรอ เอาเอานี่มัน เอาเอาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โห อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง รีบไป รีบไป นี่มันเครื่องบ้าอะไรกัน ฉันให้คุณเดา ฉันเดาว่ามันเป็นพี่ชายแห่งปีศาจ ยุกา แต่ทำไมมัน ปีศาจแห่งข้าวโพดนะครับ แต่ว่าทำไมมันไม่มีหัว ช่างมันเถอะ เร็ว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  อืมมัน อะไรตรงนี้วะ ฮะ โอ้ ใครออกแบบที่นี่กันเนี่ย นี่มี โอเค ว่า ว่า โอ้โห มีผู้ต้อนรับ หนึ่ง หนึ่ง <laughs> โอเค กดยากมากเลย อืม หายหมดยัง หายหมดแล้ว โอเค ระวังตัวด้วย ฉันรู้สึกถึง ฆาตกรอยู่ใกล้มาก ฆาตกรอีกแล้วเหรอ โอเค เราก็เข้ามาข้างในกับ หน้ากาก แห่งความตายนี่ครับ แล้วก็มาเจอ คนที่มันจะฆ่าเราจากบนหอนี่นะ แต่ว่ามันพลาดแล้วแหละ มากับไอ้หนุ่มสี่คน หน้าเหมือนกันเด๊ะเลย แล้วนี่คืออะไร แล้วก็เดินมานี่ โอ้ไอ้หนุ่ม ถือมีด ไม่ถือปืนสักคนนะ เฮ้ย มีปืนอยู่นี่ ทำไมไม่ใช้วะ <laughs> ถือซามูไร แล้วก็ มันน่าจะเป็นพลังอะไรสักอย่างนี่แหละ เหมือนที่ เหมือน part ที่แล้วครับ แล้วก็อ้าว แล้วอันนี้ก็ถือสปาร์ต้าออกมา แล้วก็พี่บิกเราก็ โอ้โห ฉายเดี่ยวมาเลย ฟาด สตันไปทีหนึ่ง อันนี้ถึงโดดหนีเลยทีเดียว <laughs> แล้วเกิดอะไรขึ้น แล้วก็แทงทะลุไปทีหนึ่ง มันแทงได้ยังไงวะ โอ้โห ไอ้นี่โดดว่ายน้ำหนีเลย <laughs> แทงอันนี้เสร็จก็ ลุยต่อครับ โอเค แล้วก็โอ้โห แล้วก็ จัดไปหนึ่งดอก ร้อนละอุไปหมดเลย แล้วก็หนีออกมาอย่างง่ายดาย ไปไหน ไปไหนต่อ โอเคเราออกมาข้างนอก ที่นี่กำลังจะพังทลาย คุณจะต้องโจมตีที่ทรงพลังเพื่อทำลายโล่ของมันอืม เอาโอ้โหมึงเปิดทุกวันเลยอะฮึฮึ ฮึฮึฮึ โอ้โหมันบล็อกว่ะมันบล็อกว่ะ โอ้โหโอ้โห ฮึ ฮึ ฮะเอาไงเอาไงเอาไง ฮึฮึโอ้โหหลุดแล้วหลุดแล้วมันหลุดแล้วมัน อืมโอเค ไงต่อ เอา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 แล้วมีแมลงแมลงเหรอแมลงเหรอหืม คิดว่ากลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอ แมลงหลากสีเต่าทองวะเนี่ย นี่ เอายังไม่หมด กลับไปหาแม่นะ พี่ไม่อยากฆ่าน้องเอามาอีก โอเคแล้วเราก็ไปทางนี้นะ หืมรวดเร็วจัดจัด อันนี้เชือก โอเค โดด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  โอเคแล้วก็ เชือกอีกอันนึง ไปเร็วๆๆเดี๋ยวเดี๋ยวตายอีก <laughs> เอาไปไงเนี่ย เอา หรือว่ามันขึ้นไปสุดวะ เอา อะไรเนี่ย เออ อันนี้ต้องโดด โอเค แล้วก็โดดขึ้นไป ชืบยังยัง ไม่ได้แดกไม่ได้แดก เดี๋ยวข้ามมา
Be wary of their
ระวังการต่อยของมัน
It's mine they are
มันเหมือนกับระเบิด คุณจะต้องระวังให้มากขึ้นโอเค โอเคครับโอเคครับโอเคครับ โอเค ฟาบ โอเค เฮ้ยมันมีอีกสามตัวสี่ตัวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บ เจ็บ เจ็บนะคะเจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเนี่ย เอาเลือดก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวตาย โอเคแล้วเราก็ขึ้นไปมีอีกมีอีกมีอีกหืมหืม
That switch up top,
สมมตินี่จะพาเราขึ้นไปด้านบนและไปอีกฝั่ง โอ้โห ทำไมมัน มันซับซ้อนยังเลยวะ มานี่ กลิ้งไป โอเค ฟันนี่ก่อนครับ อันนี้อีโอเคโอ้โหแล้วมาเจอไอ้หนุ่มถือบ้อง ไอ้หนุ่มถือบ้องกับเอานี่ไปอันนี้ไป ลบลบโอเค เราโดนเองอือเอาจัดการนี้ก่อน เอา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 หนีหนีหนีได้ไงโอ้โหโอ้โหโดนลุมครับตอนนี้ มันจะยิงแล้วมันจะยิงแล้ว มันไปไหน หืม เออ อย่าอย่านะอย่านะอี เอ้ากดผิดกดผิด ฟาด อ๋ออันนี้มีสวิตช์ก็ สวิตช์ป้านี่มันอยู่ที่ไหนกันอาจมีสวิตช์แถวนี้ นี่ไง มาแล้ว แล้วก็มีฮอมาส่ง มาส่งผู้โดยสารกันแล้วครับมาส่งผู้โดยสารกันครับฮะ ไอไอป้านี่กำลังพาขึ้นฉันไปด้านบนสุด ฮะ เอาเอาเอาตายดิครับเอาโอ้โหแล้ว โอ้โห ฉีกทุกกฎฟิสิกส์ ที่เรียนมานี่ไม่มีความหมาย นี่มันกับดักแห่งความตาย แต่คุณตายแล้ว โอ้โห ไม่รักษาน้ำใจกันเลยเหรอครับ โอเค ขึ้นไป โดด เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา โอ้โห หวังว่าจะไม่มีอะไรมาขวางทางเรานะ เอาแล้วลงมาเจอไอ้หนุ่มถือบ้องเอาไอ้บ้องก่อน หืมหืมหืม เอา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 หลบได้เหรอหลบได้กันเหรอ หืมเอาดูเข้าไปเลย อันนี้อันนี้ อุ้ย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  เอาบ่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  แล้วก็ลากนี่มา อ่า เข้าไปเข้าไป โอเค ตามสเต็ป อันนี้โดด นี่มีอะไรไหมเนี่ยโอ้โหมันยิงบ้องมาไกลว่ะ หืมหืม ยิงมายิงมายิงมา ไม่ยิงละโอ้โหมันยิงแล้วมันยิงแล้ว หืมหืมอุ้ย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 หนึ่งครับ จัดไปจัดไป ฟาด เกาะก็แตกก็แตกก็แตก ก็แตก มันก็แตกมันมาเพิ่มมันมาเพิ่ม <laughs> ฟันถังน้ำมันแล้ววิ่งหนี อันนี้มาทีเดียวให้หมดเลยมามามาทีเดียวให้หมดเลยมา หืม หืม มาที่เยอะหมดเลย หืม เอาบล็อก ตีลังกากลับหลังทำไม ไอ้หนุ่มถือโล่โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันลุมว่ะ ปลาช้อนแต่มันปลาช้อนปลาช้อน หืมอุ้ย ไอ้บ้องไอ้บ้องมานี่ ไอ้บ้องมานี่ ไอ้บ้อง <laughs> ไอ้อุ้ย ไอ้บ้องหนี หืมหืม มาเดี๋ยวเดียวแล้วครับ หนึ่งหนึ่งงั้นเหรอโอ้โหแม่ง เกาะมันแข็งมากเลย แต่ก็ไม่แข็งหรอก ฮะ ฟาดอยากฟาดนะครับ อันนี้เราดูดมานาก่อน โอเค อืม ป้า โอเคแล้วเราก็เข้ามาข้างในนี้ ที่นี่ที่ไหน เอ่อเดี๋ยว part นี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part ที่สามนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ